พฤติกรรมเสี่ยงที่มักมาพร้อมกับสารเสพติด ไม่ใช่แค่ร่างกายที่เสีย แต่ชีวิตก็อาจพังได้ การใช้สารเสพติดไม่เพียงส่งผลร้ายต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจเท่านั้น แต่ยังนำมาซึ่งพฤติกรรมเสี่ยงอื่น ๆ ที่ส่งผลกระทบรุนแรงและคาดไม่ถึง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องใช้สติ และการควบคุมพฤติกรรมอย่างแม่นยำ เช่น การขับรถ การทำงาน หรือการเข้าสังคม หนึ่ง อุบัติเหตุจากการขาดสติ หนึ่งในผลกระทบที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดจากการใช้สารเสพติด คือ อุบัติเหตุทางถนน โดยเฉพาะเมื่อผู้ใช้มีสารออกฤทธิ์ในร่างกาย เช่น แอลกอฮอล์ ยาบ้า หรือกัญชา ซึ่งมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้การตอบสนองช้าลง มองเห็นและตัดสินใจผิดพลาด ควบคุมพฤติกรรมไม่ได้ ง่วง ซึม หรือหลอน จากข้อมูลของหลายประเทศ ผู้ขับขี่ที่มีแอลกอฮอล์ในเลือด หรือใช้สารเสพติด มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงกว่าคนทั่วไปหลายเท่า และอาจนำไปสู่การบาดเจ็บสาหัส หรือเสียชีวิตทั้งตนเองและผู้อื่น สอง พฤติกรรมรุนแรงและอาชญากรรม ผู้ใช้สารเสพติดบางประเภท เช่น เมทแอมเฟตามีน หรือยาบ้า หรือโคเคน อาจแสดงพฤติกรรมก้าวร้าว วู่วาม หรือควบคุมตนเองไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อเกิดอาการหลอน หรือมีภาวะทางจิต ทำให้มีโอกาสทำร้ายตนเองหรือผู้อื่น มีแนวโน้มก่อเหตุทะเลาะวิวาท ทำร้ายร่างกาย หรือใช้อาวุธ เข้าสู่วงจรอาชญากรรม เช่น ขโมย ปล้น หรือค้ายา เพื่อหาเงินมาใช้ยา สาม พฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ เมื่อสติสัมปชัญญะลดลงจากฤทธิ์ยา ผู้ใช้มักขาดความยับยั้งชั่งใจ นำไปสู่พฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ เช่น มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน มีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า ตกเป็นเหยื่อของการล่วงละเมิดทางเพศ พฤติกรรมเหล่านี้เพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ สี่ ความเสื่อมโทรมของชีวิตในระยะยาว การใช้สารเสพติดต่อเนื่องอาจนำไปสู่การสูญเสียหน้าที่การงาน การเรียน และความสัมพันธ์กับครอบครัวหรือคนรัก อีกทั้งยังอาจตกอยู่ในวังวนของการเป็นหนี้สิน ขายทรัพย์สิน หรือเข้าสู่ระบบกฎหมาย ชีวิตที่เคยมีเป้าหมาย ความหวังและความฝัน อาจต้องพังทลายลงจากการเสพติดเพียงระยะเวลาสั้นๆ สรุป การใช้สารเสพติดไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพ แต่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมเสี่ยงและผลกระทบต่อชีวิตในทุกด้าน ทั้งอุบัติเหตุ ความรุนแรง ความเสื่อมโทรมของจิตใจ และการสูญเสียโอกาสในชีวิต หากคุณหรือคนรอบตัวกำลังเผชิญกับปัญหานี้ การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญคือทางออกที่ดีที่สุด ไม่ต้องรอให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงกว่าจะเริ่มเปลี่ยนแปลง เพราะบางครั้งโอกาสครั้งที่สอง อาจไม่มีให้เสมอไป